สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเช็คดวงเนื้อคู่ของ สิบสอง ราศีกันนะคะ ว่าราศีใดจะมีเนื้อคู่เป็นราศีใดนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่า ราศีใดนะคะ ก่อนอื่นเดี๋ยวเราจะมาขอแบบ ขอดูก่อนเลยนะคะ ว่าไพ่จะขึ้นอะไรนะคะ จะขึ้นราศีใดเนาะ แต่เราก็จะพยายามนะคะว่าราศีนี้ เป็นอ่าอย่างไรในในตรงนี้นะคะเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะทำให้ให้ทุกคนได้ได้ได้ดูได้ได้ชมได้รับทราบกันเนาะ ว่าแต่ละราศีในตรงนี้จะเป็นอย่างไร นะคะ โอเคนะคะ แล้วแต่ไพ่จะออกเลยนะคะว่า ไพ่ใบแรกเป็นราศีแล้วก็เนื้อคู่นะคะจะเป็นลักษณะนี้นะ ราศีใดจะออกมาให้ออกมาเลยนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะได้ Six of Swords นะคะ Six of Swords ในตรงนี้ราศีกุม นะคะ ราศีกุมมีเนื้อคู่เป็นชาววันพุธได้นะคะมีเนื้อคู่เป็นชาววันพุธ เราก็อ่าเป็น เป็นชาววันจันทร์ได้นะคะแล้วก็ นะคะมีมีชาวราศีกุมเดี๋ยวสักครู่นะคะ เราขอเดี๋ยวเผื่อสับสนนะคะชาวราศีกุม นะคะ ชาวราศีกุมมีมีชาววันจันทร์ชาววันพุธแล้วก็อ่านี่ชาววันพุธนะคะชาววันอันนี้ก็บ่งบอกถึงชาววันพุธได้นะ เราก็ เป็น อ่าเซเว่นเนาะ Seven of Wands ในตรงนี้ราศีสิงห์ นะคะ Seven of Wands เป็นชาวราศีสิงห์ แล้วก็สามารถ ที่จะ มีเนื้อคู่เป็น Knight of Cups เป็นชาวราศีมีนหรือชาวที่เกิดหรือบุคคลที่เกิดในวันพฤหัสได้นะคะ แล้วก็ บุคคลที่เกิดอยู่ใน อยู่ในราศีเมถุนนะคะ อยู่ในราศีเมถุน แล้วก็ มีเนื้อคู่เป็น ราศีเมษนะคะ ราศีเมษหรือชาววันศุกร์ได้ แล้วก็ เป็น ชาวธาตุดินนะคะ เดี๋ยวขอเปิด อีกแบบแบบชัดเจนเนาะ ก็คือ ราศีเมษนะคะ วันอาทิตย์ ได้เนื้อคู่เหมาะสมกับบุคคลที่เกิดอยู่ใน ราศีพฤษภนะคะ สามารถคู่กันได้ เราก็มีชาวธาตุดินด้วยนะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวดูต่อไป เราก็บุคคลที่ เกิดอยู่ในราศีกัน มีโอกาสที่จะได้เนื้อคู่เป็น ราศีสิงห์ นะคะ บุคคลที่เกิดอยู่ใน ราศีมีน นะคะ ราศีมีนออกซ้ำนะคะ จะมีโอกาสได้เนื้อคู่เป็น ราศีกุม แล้วก็ ราศีมิถุน นะคะ ราศีมิถุน มีโอกาสที่จะได้เนื้อคู่เป็น ราศีกรกฎหรือชาววันศุกร์ได้ แล้วก็ ราศี ราศีมังกรนะคะ มีโอกาสได้ เนื้อคู่เป็น ชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะ ขอชัดเจนเลยนะคะ ก็คือชาวกรกฎนะคะ ก็คือชาวราศี มังกรนะคะ ชาวราศีมังกรมีโอกาสจะได้เนื้อคู่เป็น ชาวราศีธาตุไฟเมษสิงห์ธนูได้ ขอชัดเจนเลยนะคะ อ่า เป็นชาวธาตุน้ำได้ด้วยนะคะ ขอชัดเจนอีกทีหนึ่ง นะคะ มีโอกาสได้เป็น ชาวราศีสิงห์หรือชาววันพฤหัสได้นะคะ หรือชาวราศีกันนะคะ ในตรงนี้เนาะ อืม ต่อไปราศี พฤษภ นะคะ ราศีพฤษภมีโอกาสจะได้เนื้อคู่เป็น ชาวราศีกันหรือชาววันพุธได้นะคะ ชาวราศี เมถุนนะคะ ชาวราศีเมถุนมีโอกาสที่จะได้เนื้อคู่เป็น ชาว ราศีพฤษภหรือชาววันจันทร์ได้นะคะ ชาวราศีธาตุลมขอชัดเจนนะคะ ธาตุลมราศี ตุลนะคะ ชาวราศีตุล ชาวราศีตุลหรือชาววันเสาร์จะได้เนื้อคู่เป็น ชาวราศีธนูหรือชาววันเสาร์นะคะ ชาวธาตุดินพฤษภกันมังกร ขอขยาย หรือชาวธาตุน้ำ ขอราศีที่ชัดเจนนะคะ Knight of Pentacles นะคะ ราศีกันหรือชาววันศุกร์ในตรงนี้มีโอกาสได้เนื้อคู่เป็น Five of Swords ราศีกุมหรือชาววันศุกร์ได้นะคะ อืม นะคะ บุคคลที่ เกิดอยู่ในราศีมีน หรือชาววันอังคาร มีโอกาสได้เนื้อคู่เป็นชาววันศุกร์นะคะ ต่อไปนะคะ ชาวธาตุลมนะคะ กุมตุลเมถุน มีโอกาสได้เจอ เนื้อคู่เป็นชาวราศีกุมนะคะ แล้วก็ชาวธาตุน้ำนะคะ ขอชัดเจนเลยนะคะ ชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะ มีโอกาสได้ เนื้อคู่ หรือสามารถคบหาดูใจกับบุคคลที่เกิดในวันในวันอาทิตย์ได้นะคะ ชาวธาตุน้ำนะคะ ต่อไปนะคะ The Hangman แล้วก็ Ace of Swords นะคะ ในตรงนี้ชาวราศีเมถุน มีโอกาสได้คบหาดูใจกับชาววันจันทร์ได้นะคะ มีเนื้อคู่เป็นชาววันจันทร์ได้นะคะ แล้วก็ Two of Wands ในตรงนี้ชาวราศีเมษหรือชาววันอังคารนะคะ สามารถคบหาดูใจกับ อันนี้ อันนี้พี่ไม่ทราบนะคะ เดี๋ยวขอขยายเป็น เป็น Five of Cups นะคะ ราศีพิจิกนะ แล้วก็ต่อไปนะคะ The Death The Death ในตรงนี้บ่งบอกถึงชาวราศีพิจิกนะคะ สามารถมีเนื้อคู่เป็น ชาวราศีมังกรได้ แล้วก็บุคคลที่เกิดในชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูขอขยาย เป็นชาวธาตุไฟขอเป็นราศีเลยนะคะ ก็เกิดเป็นชาวธาตุลมนะคะ ขอเป็นราศี แบบชัดเจนไปเลยก็เป็นชาวธาตุน้ำนะคะ เป็นชาวราศีมีนนะคะ หรือชาววันเสาร์สามารถคบหาดูใจกับชาววันพฤหัสได้ ขอเป็นราศี เป็นชาวราศีธนูได้นะคะ แล้วก็ต่อไปราศีธาตุดินนะคะ สามารถคบหาดูใจกับชาวธาตุดินด้วยกันได้นะคะ ก็คือ ชาวราศีมังกรนะคะ ส่วนชาวธาตุน้ำนะคะ ราศีกรกฎหรือชาววันพุธ สามารถคบหาดูใจกับ กับชาวราศีธนูได้ ส่วน ชาวราศีสิงห์ นะคะ สามารถคบหาดูใจกันกับชาวธาตุน้ำได้ มีนกรกฎพิจิกได้ และส่วนชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูในตรงนี้นะคะ สามารถคบหาดูใจกับชาวธาตุน้ำ หรือชาวราศีมังกรได้ แล้วก็ชาวธาตุลม ชาวราศีตุลนะคะ ชาวราศีตุล หรือชาววันจันทร์ในตรงนี้สามารถคบหาดูใจกับชาวราศีตุลด้วยกันได้นะคะ กุมตุลมีถุนได้นะ แล้วก็ The Wheel of Fortune นะคะ ก็คือ อ่าเป็นชาว วันพฤหัสในตรงนี้นะคะ สามารถคบหาดูใจกับ ชาวราศีธนูได้ แล้วก็ The Tower ขอแบบชัดเจนนะคะ ขอชัดเจนหน่อย ชาวธาตุลม นะคะ เป็นชาวราศีตุลนะคะ หรือชาววันพฤหัสได้ สามารถคบหาดูใจกับชาวราศีตุลด้วยกันได้นะคะ แล้วก็อ่า Seven of Pentacles ชาวราศีพฤษภหรือชาววันเสาร์สามารถคบหาดูใจกันกับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูได้ แล้วก็ชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรสามารถคบหาดูใจกับชาวราศีเมษได้ แล้วก็ อ่า Seven of Swords ในตรงนี้นะคะ ราศีกุมหรือชาววันจันทร์สามารถคบหาดูใจกับ ชาวราศีพฤศจิกวันอาทิตย์ได้นั่นเองนะคะ ประมาณนี้นะคะ ก็เป็นอารมณ์ประมาณนี้ นะคะ เป็นอารมณ์ประมาณนี้นะคะ คลิปคลิปนี้ก็ขอจบคำทำนายกับการเปรียบเทียบการ เหมือนกับเป็นการเช็คพลังงานของเนื้อคู่ในตรงนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าชอบกดไลค์กด Subscribe กดติดตาม แล้วก็สามารถคอมเมนต์ยื่นข้อเสนอ Request กันเข้ามาได้นะคะ ว่าอยากจะให้ทำหัวข้อใดเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรในตรงนี้นะคะ สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ Request กันเข้ามาได้นะคะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ เอาเอาไว้เจอกันใหม่ <laughs> สะดุดสะดุดนิดนึงนะคะ ก็คือเอาไว้พบเจอกันใหม่ใน อี พี ต่อไปในคลิปต่อไปในตรงนี้นะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตาม แล้วก็เป็นกำลังใจให้กันและกันอย่างนี้ตลอดไป ความสุขของคุณคือความสำเร็จของเราสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ